เจมส์แม้จะล่วงเลยมานาน แต่ฉันอยากขอ ให้คุณช่วยกลับมา อย่างที่อันแสนพิเศษของเรา เกิดเรื่องขึ้นที่นี่ ด้วยรัก แมรี่
หวัดดี มีใครได้ยินผมไหม
ทุกคนใน Silent Hill ล้มป่วยกันหมด
มีบางสิ่งเกิดขึ้นที่นี่ สิ่งที่เลวร้ายเกินจินตนาการ
นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินของ Silent Hill นี่ไม่ใช่การซ้อม
สิ่งที่คุณทำอยู่ มันยังไม่พอที่จะช่วยเธอ
นายทำใช่ไหม จิมมี่
นายปลุกมันตื่น
ไม่เคยมีใครบอกว่ามันง่าย
แมรี่ ผมอยู่นี่แล้ว ผมจะอยู่ที่นี่เสมอ Silent Hill หวนคืนสู่เมืองห่าผี ยี่สิบสอง มกราคม ในโรงภาพยนตร์